สวัสดีค่ะ พบกันในรายการเส้นทางสุขภาพนะคะ วันนี้รายการของเราค่ะมีข่าวดีสำหรับผู้ที่มีพุงนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายค่ะ วันนี้เราจะมานวดสมุนไพรสลายพุงกันนะคะ ได้รับเกียรติค่ะจากแพทย์แผนไทยประจำปิยเวชสหคลินิกปทุมธานีนะคะ จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการนวดสมุนไพรสลายพุงกับเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์อำไพ ชัยชลทรัพย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ถ้าใครที่แบบว่าดูรายการเราอยู่ตรงนี้ คือต้องตั้งใจดูเลยนะคะอาจารย์ เพราะพุงเนี่ยมัน เอ่อ เรียกว่าถ้าอายุ สามสิบ อัพเนี่ยจะมีกันทุกคนแล้ว
มีกันทุกคนเลยค่ะ
<laughs> ต้อง ต้องนวดสลาย เพราะว่านอกจากการใส่เสื้อผ้าไม่สวยแล้วเนี่ย มันเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
อือฮึ เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็เรื่องของพุงเนี่ยมันไปเกี่ยวกับพฤติกรรมของการรับประทานอาหาร ปัจจุบันเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องพุงใหญ่ เพราะว่าเรารับประทานอาหารกันไม่ ไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่
อืม
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ไขมันเยอะ อย่างชากาแฟเราก็จะทานคู่กับพวกเค้กนะคะ อันเนี้ยแป้งก็เป็นตัวสะสมของไขมันนะคะ
แป้ง อืม ค่ะ
แล้วก็งานที่เร่งรีบเราไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เหมือนเป็นปกติค่ะ เพราะฉะนั้นปกติปกติอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะออกกำลังกายสัก สามสิบ นาที อาทิตย์ละสองครั้ง แต่ทุกวันนี้ตัวเองก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
ก็คือต้องใช้เทคนิคของการนวด กระชับกล้ามเนื้อที่พุงอะค่ะ
อืม อาจารย์ไปได้เคล็ดลับนี้มาจากไหนคะ
ของอาจารย์เมื่อเด็กๆนะคะ อาจารย์ตามหมอตำแยที่เขาทำหลังคลอดนะคะ คือพี่สาวคุณแม่คลอดน้องคนเล็กอะไรเงี้ยค่ะ หมอตำแยก็จะเรียกใช้ ก็คือได้เห็นมาตั้งแต่เล็กๆ ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะ มันมีอะไรที่ทำไมแม่เราเนี่ยท้องยุบนอนกระดานแผ่นเดียว
อ๋อ
แล้วก็เอ๊ะท้องแห้ง หลังคลอดก็ท้องแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ เห็นหมอตำแยสมัยเด็กๆโกยท้องให้กับคุณแม่เราเนี่ยนะคะ
โกยท้อง ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็ท้องยุบ
ค่ะ ท้องยุบ แล้วพอตอนเรามาคลอด คือช่วงเวลาหนึ่งหายไป ช่วงที่เรามาคลอดเองนะคะก็มีหมอมานวดโกยท้องให้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็เลยสนใจ
แล้วก็ยุบเร็วยุบเร็วลง สิบสาม โลเนี่ยค่ะ ลงภายในหนึ่งเดือน
โอ้
ค่ะ
เยอะนะคะ
ค่ะ
สมุนมัน
ทีนี้
มันอยู่ที่ตัวสมุนไพรแล้วก็เทคนิคการนวดใช่ไหมอาจารย์
ช่วง ช่วงนั้นเขาจะมีแค่ตัวไพลอะค่ะที่ใช้ประคบกับเราแล้วก็มีอบ อบค่ะแล้วก็แต่
อืมเดี่ยวๆเลยใช่ไหมคะ
แต่โกยท้องทุกวันการโกยท้องมันจะทำให้น้ำเข้าปลาเนี่ยเข้าอูเร็วก็คือมดลูกแห้งน้ำเข้าปลาเข้าหูอูเร็วทีนี้มันก็จะมีเทคนิคของการพันท้องมาก่อน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะก็เป็นการกระชับ
อืม นี่สำหรับหญิงหลังคลอด
ช่วง ใช่เราเห็นว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันลงเร็ว
อืม
ใช่ไหมคะก็ตอนช่วงช่วงประมาณสักปี สี่สิบ
ๆค่ะ
เริ่มมาเรียนทางแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็สนใจในเรื่องของทางเดินเส้นประธานสิบ
ค่ะ ยังไงคะ
เส้นประธานสิบเนี่ยมันเป็นทางเดินอของลมในช่องท้องเรา
อืม
ค่ะเวลาเราเช็คแล้วก็ลมมันเดินตามตามเส้นที่ ตามหลักวิชาการเนาะของสมัยของสมเด็จพระปิยมหาราชที่ท่านเขียนไว้ที่ผนังวัดโพ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเราลองเทสในแต่ละเส้นตามที่คุณครูสอนเนี่ย
ค่ะ
ทางเดินลมมันเดินได้จริงค่ะแล้วมันสามารถที่จะบอกการเกิดโรคได้ด้วยค่ะ
อืม
เราก็เลยเอามาประยุกต์กันประยุกต์ใช้ตอนนี้ที่ที่นวดแล้วทำให้ไขมันมันกระชับขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเอวมันหลวมเนี่ยก็คือเทคนิคของการโกยท้องแบบโบราณเทคนิคของการนวดปรับธาตุดินดินน้ำลมไฟ
อืม ค่ะ
ในร่างกายเรานะคะแล้วก็อากาศธาตุร่างกายเราที่จะคงอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีดินเป็นตัวตั้ง
หมายถึงว่าอาจารย์จะคำนวณสำหรับผู้ที่จะ
อาจารย์จะดู
ได้รับการนวดเนี่ยคะ
อาจารย์จะดูรูปร่าง
รูปร่าง
ก่อนว่าว่ารูปร่างเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็บางทีถ้าเกิดเขาตัวอ้วนอ้วนใหญ่หน่อยเราก็จะถามว่าเกิดเดือนอะไรเพื่อจะดูธาตุว่าธาตุเขาอยู่ประมาณธาตุธาตุอะไร
ค่ะ อ่ะ มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะ
เกี่ยวด้วย เพราะว่าบางคนถ้าบวมลมก็จะลงเร็วมีบวมลมบวมน้ำ
<chuckles> อ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็คือว่า
หมายถึงว่าธาตุในร่างกายดินน้ำลมไฟของเรา
อ้วนที่สะสม ใช่
ถ้าเขามีธาตุเกิดธาตุลมก็แสดงว่ามีลมในร่างกายเยอะ
มีมีเยอะ
ลงง่าย
ลงง่าย
อ๋อ
<laughs> ลงง่ายแต่นี้บางทีเราดูว่า
ธาตุไหนลงยากคะอาจารย์
เขาธาตุดินค่ะลงยากที่สุดเขาคงจะโครงสร้างเขาจะใหญ่
อ๋อ จะทราบได้ยังไงคะว่าตัวเองธาตุดิน
ธาตุดินก็เราจะดูเดือนเกิดด้วยถ้าเกิดว่าเรามองเรามองเนี่ยก็คือเราจะดูจากโครงสร้างก่อนว่าเป็นคนสูงใหญ่
อืม อ่ะ
นะคะสูงใหญ่เราจะมองมองสูงใหญ่เนี่ยก็คือเราจะรู้ว่าคนนี้เป็นธาตุดินแล้วเกิดเราถามโครงสร้างจะใหญ่
หมายถึงโครงสร้างใหญ่ อ๋อ
ตัวหนาล่ำบึกล่ำบึกอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ่ะ อ่ะ คนนี้น่าจะธาตุดิน
ใช่แล้วเราก็ถามว่าเออเกิดเดือนอะไรคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาบอกเราว่าเป็นอ่าตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
ๆ สี่เดือนนี้
สี่เดือนนี้
ธาตุดิน
ธาตุดิน
จะลงยาก
ลงยากหน่อย
อ่า แต่ก็ลงใช่ไหมคะค่อยๆเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
อืม ธาตุไหนลงง่ายนะคะ ธาตุลม
ธาตุลมจะลงง่ายหน่อยค่ะ
อื ม ค่ะ ดูสรีระส่วนหนึ่งแล้วมีข้อจำกัดอย่างอื่นไหมคะกับการนวด
ข้อจำกัดถ้าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของไข้เราจะไม่ทำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผ่าตัดใหม่ๆไม่ทำ
อืม
เพราะว่าพวกนี้ผ่าตัดใหม่ๆอาจจะแผลยังไม่ไม่สนิทหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการกระตุ้นแล้วไปโดนอวัยวะในส่วนนั้นๆ
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของไต ไตเนี่ยถ้าเกิดเราเรานวดกระตุ้นท้องไปแล้วอาจจะบวมได้ เพราะไตจะทำงานหนัก
อืม
โรคหัวใจนะคะ ก็จะไปไปเร่งอัตราการทำงานของหัวใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ของเส้นเลือดที่ไปสูบฉีดเลี้ยงหัวใจอืมค่ะมีข้อจำกัดอยู่ไม่กี่โรคเนาะโรคหัวใจผู้ที่ผ่าตัด
ของเส้นเลือดที่ไปสู่หัวใจใช่ค่ะ ค่ะ ก็โรคหัวใจ หลังผ่าตัดใหม่ๆ
เกี่ยวกับโรคไต
แต่หลังผ่าตัดถ้าผ่าตัดไปเกินหกเดือนแล้ว เราก็สามารถที่จะกระนวดให้เขาเรียกอะไรนะพังผืดมันคลายตัวได้
อืมแล้วอายุอะคะอาจารย์อายุช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ย
อายุ อายุช่วย
เกี่ยวไหม
<laughs> อ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่เด็กก็ส่วนมากก็คงไม่ได้ไม่ไม่ได้นวด
เพราะว่า
ก็ก็จะนวดไปทำงานไปแล้ว
การเผาผลาญเขาดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กก็ในช่วงวัยทำงานที่ไม่ได้ออกกำลังกายนี่แหละ
ใช่ใช่ ก็ ใช่แต่นี้
ที่สะสมไขมันไว้
ผู้ใหญ่ก็จะช้านิดนึง เพราะว่าการเผาผลาญมันช้าเขาเรียกอะไรเสื่อมโดยอายุอะค่ะ
อืมที่ว่าช้าเนี่ยอาจารย์มันเห็นผลยังไงส่วนใหญ่แล้วอะสถิติที่นวดเนี่ยค่ะผู้หญิงผู้หญิงรอบเอวเท่าไหร่สามสิบสองถ้าเกินสามสิบสองถือว่ามีพุงแล้วใช่ไหมคะ
ถือว่าน้ำหนักเกินใช่ค่ะ
ค่ะผู้ชายก็ประมาณสามสิบสี่
สามสิบสี่
อ่าตอนนี้ทางบ้านจะได้ไปวัดเอวตัวเองได้ว่าเกินสามสิบสอง
อ่าใช่
สามสิบสี่หรือไม่คือถ้าเกินเนี่ยเป็นเป็นคนอ้วนลงพุงแล้ว
อือฮึ
ถึงแม้ว่าร่างกายจะผอมแต่ก็ลงพุง
ลงพุงนิดหน่อย
คือ สสมควรที่จะลดพุงได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเราต้องควบคุมอาหารอะไรอย่างนี้ร่วมด้วยไหมอาจารย์ถึงจะได้ผลเร็ว
ถ้าอยากให้น้ำหนักลงด้วยเพราะการนวดของเราเนี่ยเป็นการกระชับกล้ามเนื้อแต่ส่วนในเรื่องของทำให้น้ำหนักลงก็คือว่าเขาเรียกนะมื้อเช้าเนี่ยหนักนะหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเพราะฉะนั้นมื้อเย็นเนี่ยก็เป็นตัวที่เราต้องเลี่ยงทานเป็นพวกผลไม้แทนนะคะ
อืม อืม
ถ้าเกิดเราทานอาหารมื้อเย็นหนัก
ค่ะ
ก็กระเพาะลำไส้ก็ทำงานหนักแล้วก็การเผาผลาญก็
ไม่ดี
ช้าค่ะไม่ดีช้า
เพราะว่ามื้อเย็นเป็นมื้อที่เราไม่ได้ใช้พลังงาน
เนี่ยเหมือนตัวเองนะคะทานสองสามทุ่ม
<chuckles>
ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้งานมันเลิกดึกใช่ค่ะผิดไม่ไม่ควรทาน
อันนี้ผิดใช่ไหมคะ ค่ะ
ควรโบราณเขาจะทานก่อนหกโมงเย็นใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
อืม อืม
โบราณจะทานแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสถิติที่อาจารย์ผ่านมานี่มันยุบยังไงวัดเป็นวันเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นครั้งคะอาจารย์
วัดเอ่อ เป็นครั้งเราจะวัดเป็นเซนนะคะเป็นเซนระหว่างรอบเอวว่าเท่าไหร่แล้วก็เหนือเหนือเหนือเอวสองนิ้วกับใต้ใต้เอวอีกสองนิ้วอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าจุดที่วัดเนี่ยสูงขึ้นไปสองนิ้วต่ำลงมาสองนิ้วแต่ว่าวัดรอบเนี่ยเป็นเซน
ค่ะ สูงสุดลดได้เท่าไหร่คะ ต่อครั้ง
ที่ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ประมาณเก้าเซน
เก้าเซนโหเยอะนะ <chuckles>
ที่ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าคือบางที่อาจจะแบบสามเซนบ้างห้าเซนบ้าง
ค่ะ
เก้าเซนสูงสุด
ค่ะ สำหรับที่อาจารย์สอนนี่เหมาะสำหรับผู้ที่ อ่า ทำด้วยตนเองหรือว่า
สามารถทำได้ทั้งตนเองแล้วก็ทำให้ผู้อื่นนะคะเพราะว่าท่านวดเนี่ยจะไม่ได้มากไม่หลายท่า
อืม
ก็คือจะใช้ท่าในเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรนะนวดนวดสลับไปมานะคะแล้วก็เป็นท่าที่นวดโกยท้องท่าหยิกเพื่อกระกระตุ้นให้เซลลูไลท์มันแตกตัว
อืม
ท่าบิดนะคะ
อืม
ไม่ได้กี่ท่าแต่ทำซ้ำสามถึงหกรอบหรือถ้าเกิดหนาเกินเราอาจจะสักสิบสองรอบ
อืม อืม
ใช้เวลานานไหมก็จะประมาณสักยี่สิบนาทีอะค่ะ
ถ้าพูดถึงความอันตรายอะคะอาจารย์อันตรายไหม
อันตรายในเรื่องของการนวดไม่อันตรายแต่ว่าอย่างข้อห้ามที่ที่เราเราพูดให้ฟังเนี่ยคนไข้มะเร็งอันเนี้ยอาจจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองใช่ไหมมะเร็งในระยะที่เป็นอยู่แล้วก็โรคหัวใจนะคะ
มะเร็งทุกระยะด้วยใช่ไหมคะ
มะเร็งที่กำลังกำเริบอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าคนที่เป็นผ่าตัดออกไปแล้วนะคะก็สามารถทำได้แต่ในส่วนที่เป็นตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ยุ่งมากไม่จำกัดวัยนะคะแล้วก็ไม่จำกัดเพศตอนนี้
ค่ะ
คนไข้ที่เราต้องระวังคือเรื่องหอบคนไข้ที่มีอาการหอบมีไข้อย่างเงี้ยต้องระวังแล้วก็ในระหว่างที่มีรอบเดือนอยู่
อ๋อ ก็ห้ามเหมือนกัน
ค่ะ ก็เป็นควรเราควรจะระวังมากที่สุด
อื
ค่ะ
ม ค่ะ ทำเองนี่อาจารย์สามารถทำได้ทุกวันไหมคะ
ถ้านวดเองทำได้ทุกวันค่ะ
ช่วงเวลาไหนดีที่สุดคะอาจารย์
เป็นการ เวลาจะเช้าหรือเย็นแต่ต้องทำเสมอทุกวันเช่นสมมติว่าเราทำตอนเช้าเราก็ต้องทำเสมอทุกวันค่ะ
อืม ถ้าเราจะทำเย็นก็ต้องทำเย็นเสมอทุกวันเพราะร่างกายจะ
ใช่
อาจจะเตรียมตอบรับ จะสนองในช่วงนั้น
ถ้า
<chuckles>
<laughs> ถ้าถ้าสมมติว่าเราทำตอนเย็นก็จะเป็นช่วงที่เรารีแลกซ์หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องเร่งรีบนะคะนอนอยู่ก็ทำได้นั่งดูทีวีก็ทำได้
อืม อื
ค่ะ
ม แล้วก็ตัวช่วยสำคัญนั่นก็คือสมุนไพรที่อาจารย์จะแนะนำให้ใช้ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ค่ะ
สมุนไพรมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์แต่ละอย่างมันช่วยยังไง
เอ่อที่ใช้สมุนไพรเนี่ยส่วนมากจะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านหาง่ายนะคะ
ค่ะ
มีอยู่ทุกท้องถิ่นทั่วไป
อืม
เช่นตัวสมุนไพร พริกนะคะ พริกเนี่ยมีทุกภูมิภาคนะคะ
พริก
ก็จะเป็นพริก
ขี้หนู
ใช่
พริกยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ที่อาจารย์ใช้อาจารย์ก็จะใช้ตัวสีแดงเนาะ
อ่า
เพราะว่าเห็น เห็นชัดเจนว่าเป็น
พริกชี้ฟ้าแดงอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
พริกขี้หนูค่ะ
พริกขี้หนูแต่ใช้เป็นที่แก่แล้วเป็นสีแดง
พริกขี้หนู สีแดง
อ่า
แดงก็ได้เขียวก็ได้ อาจารย์ก็คือจะล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปทอดให้ผึ่งให้น้ำสะเด็ดก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปทอดในน้ำมันพืชธรรมดา
อืม
ด้วยไฟอ่อนๆ
อืม
นะคะ ประมาณสัก เอ่อ สองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง เขาเรียกอะไร ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเหลือง ไฟอ่อนที่สุดที่
ถึงสองชั่วโมงเลยเหรออาจารย์ทอดพริกอ่ะ
ประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะ
ทอดพริกเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ไหม้เหรออาจารย์
ไม่ไหม้ค่ะ ก็
มันจะออกเหลืองๆไปทอดในน้ำมัน
สีสวย สีสวยดี ทอดในน้ำมัน ใช้น้ำมันท่วม อ่า สมุนไพรที่ใช้เนี่ยเอาน้ำมันท่วมสมุนไพร
น้ำมันอะไรคะอาจารย์
การใช้น้ำมันพืชธรรมดาค่ะ
อีกรอบ น้ำมันพืช
ใช่ค่ะ
อืมชนิดไหนก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้
แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆใช่ ใช่
สัดส่วนนะคะน้ำมันเท่าไหร่อาจารย์
สัดส่วน อ่า หนึ่งต่อหนึ่งก็คือน้ำมันท่วมสมุนไพร แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ ด้วยไฟอ่อนที่สุด
อืม
ประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะ
พริกหนึ่งละ
พริก อ่ะ
สี่ชั่วโมง
พริกแล้วก็ขิง ขิงก็จะเป็นรสร้อนสุขุม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มการไหลเวียนเลือด อย่างพริกนี่ เอ่อ แก้ปวดเมื่อยได้ด้วย
อืม
นะคะเร่งการเผาผลาญ แล้วก็แก้ปวดเมื่อยส่วนขิงก็คือว่าอันนี้จะเป็นเพิ่มการไหลเวียนเลือด
อืม ค่ะ คือเราจะทราบว่าพริกเนี่ยมีสารแคปไซซินที่ว่าเราทานไปใช่ไหมคะที่จะช่วยเผาผลาญได้แต่เราใช้ภายนอกก็ช่วยเผาผลาญได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใส่เยอะก็อาจจะแสบร้อนบ้าง
อืม
แต่ว่าอันนี้เราก็ใส่ในปริมาณหนึ่ง
อ่า
ศูนย์จุดห้า ซีซี ใน ในน้ำมะพร้าว หนึ่งพัน
อ๋อแล้วก็ขิง
ค่ะ ขิง
เอาไปทำอะไรคะขิง
อ่า ขิงตัวนี้คือว่าเอามาเป็นส่วนผสม เพราะขิง ขิงมันเพิ่มการไหลเวียนเลือด แก้จุกเสียดนะคะ ส่วนตัวที่จะใช้เนี่ยให้ใช้แก่ประมาณนึงนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช้ขิงอ่อน ขิงที่ดองทานกับอาหารเราไม่ได้ใช้ค่ะ ใช้ขิงแก่นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ก็คือจะเป็น เป็น อ่า กลิ่นหอมนะคะ รสปลา แก้หืด อ่า นี่ก็จะแก้ปวดท้อง
ค่ะ
ขับปัสสาวะ แล้วก็แก้ปวดเมื่อยได้ด้วยนะคะ
เอามาต้มเหรอคะอาจารย์
อาจารย์นำมาใช้ล้างทำความสะอาดแล้วทอดเหมือนกันค่ะ
ทอดขิงก็ทอด
ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างทอดหมดเลยค่ะ
อ่าสามอย่างแล้วทอดทอดสี่ชั่วโมงเหมือนกันเหรออาจารย์
ค่ะ ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
โอ้ใช้ไฟอ่อน
ตะไคร้ตะไคร้เนี่ยจะใช้นานหน่อยนึง เพราะว่าส่วนมากตะไคร้จะสด
ๆค่ะ
ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ดีปี
ดีปลีทอดเหมือนกัน
ดีปีก็ลดร้อนสุขุมนะคะ อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงธาตุนะคะ แก้ปวดท้อง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลม
ค่ะ
นะคะ สังเกตว่ายาตัวสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเพิ่มการไหลเวียนเลือดขับลม
อืม
แก้จุกเสียด ลดการปวดเมื่อยเนาะ
อืม
เพราะนั้นก็คือว่าเราเอาสรรพคุณตรงเนี้ยเอามาประยุกต์ใช้ค่ะ
ทอดเสร็จแล้ว
ทอดเสร็จแล้วกรอง
ทำ
ต้องกรองออกมาก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาเฉพาะน้ำใสๆเก็บไว้ในแต่ละในในแต่ละอย่าง
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็เอามาผสมน้ำมันโดยใช้น้ำมัน ตัวตั้งต้นจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา หรือน้ำมันคาร์เนชั่นก็ได้ตัวตั้งต้น
ที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่ง หนึ่งลิตรเราจะใช้สมุนไพรที่เราว่าเนี่ยสี่ห้าตัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม อืมอืม
ศูนย์จุดห้า ซีซี ไปผสมกับน้ำมันหนึ่ง หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรอืม
ค่ะ
ผสมไป
ผสมไปแล้วก็ใช้ธรรมดาง่ายๆค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช้ได้เลยค่ะ สดๆ
อื
ค่ะ
ม วิธีการนวดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ เราได้ตัวสมุนไพรแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการนวดด้วยตนเอง หรือว่าให้ผู้อื่นนวดให้เนี่ย เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ มี สามสี่ ขั้นตอนเท่านั้นเอง แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสรีระแบบ อ่า เฟิร์มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการนวดกันค่ะ
ทำไมถึงบอกเสียสมดุลนอนปุ๊บเนี่ย ก็คือว่า ชายโครงด้านซ้ายสูงนะคะ หน้าอกข้างนี้สูง เพราะนั้นเอียงแบบนี้นะคะ กระดูกเชิงกราน อ่ะ จับของตัวเองข้างไหนสูง จับเลยค่ะ เดี๋ยวบอกฉันมาฉันดีๆ จับเลยค่ะ ขอบกระดูกเชิงกราน จับค่ะ ข้างไหนสูง เสมอ
ดูไม่ออก
อ่ะ เขาบอกดูไม่ออก อ่ะ คำดีๆ คำดีๆนะคะ แล้วเอานิ้วโป้งเกาะอันนี้ไว้ค่ะ เกาะอันนี้ไว้ค่ะ ข้างไหนสูงขึ้นมาทางนี้
ข้างขวา
ข้างขวาสูงนะคะ ส่วนนูนนะคะ ส่วนนูนเนี่ย ข้างนี้สูง ส่วนสูง ข้างขวาสูงขึ้น หมายถึงส่วนบนตรงนี้สูงนะคะ ส่วนนูนนะคะ เป็นด้านซ้าย แต่คนไข้ไม่มีอาการปวดนะคะ ไม่มีอาการปวด เพราะนั้นขาข้างนี้สั้นนิดนึง ข้อสะโพกข้างนี้แบะออกนะคะ เพราะนั้นสะโพกข้างนี้ข้างขวาของคนไข้จะใหญ่นิดนึง เพราะว่าปลายเท้าเนี่ยแบะออก เพราะนั้นข้อข้อสะโพกตรงนี้จะบิด เมื่อข้อสะโพกบิด เนื้อสะโพกตรงนี้ค่ะ ปั้นนี้จะใหญ่ขึ้นนะคะ ปั้นนี้จะใหญ่ขึ้น แล้วสะโพกที่อยู่ด้านสูงขึ้นมาหาลำตัวเนี่ย ข้างขวาของพี่เขาสูงนะคะ เมื่อข้างขวาข้างนี้สูง ไขมันก็จะออกมาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัววิเคราะห์ร่วม อ่ะเดี๋ยวขอเปิดพุงจัดท่าเลยค่ะ เนี่ยเราก็คือจะใช้ทฤษฎีโซนมาผนวกกับเส้นประธานสิบนะคะ อ่ะถึงไหนแล้ว ตอนนี้ไฟ
ไปแล้วค่ะ
นะคะ อากาศธาตุอยู่ตรงกลาง เพราะนั้นเวลาเรากดตรงกลาง พลังจะวิ่งทั้ง ศีรษะแล้วก็ปลายเท้า ใช้นะคะ กลางฝ่ามือ วางลงตรงสะดือ คนไข้หายใจเข้าออก เราจะตมตามลมหายใจออกของเขาลงไป ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ นับ สี่สิบห้า วิ ดูสีหน้าผู้ถูกนวดด้วยนะคะ
พอหลับแล้วมันรู้สึก
เมื่อกี้นี้ลมยังมีอั้นอยู่ที่หัวเข่าหน้าแข้งนะคะ ตอนนี้เราก็คือว่าเราจะเช็คว่า เวลาเราปล่อยแล้วเนี่ยโล่งขึ้นหรือเปล่า เริ่มท่านวดนะคะ ลูบสลับจากซ้ายไปขวาก่อน ดึง แล้วก็ดัน ดึง เนี่ยค่ะ โกย ตอนนี้โกยซัก อย่างน้อยเนี่ยหกรอบต่อนาทีนะคะ เราโกยก่อน เพราะนั้นถ้าเราทำเต็มที่จะต้องเปิดถึงรักแร้เพื่อปาดเต้าขึ้นมานะคะ ปาดขึ้นมาเนี่ยค่ะ เต้าก็จะสวยขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้เราโกยเข้าไปที่ไหนคะ
บังเอิญคุณพี่เกิดก่อนค่ะเลยยังไม่ตกใจค่ะ
หัวเหน่า นะคะ
นี่ตอนปาดให้ระวังนะคะ มันจะมีฤทธิ์เออขอโทษค่ะซี่โครงอ่อนเพราะฉะนั้นดูลักษณะอาจารย์ปาดจะปาดมาทางแนวสะโพกของเรานะคะ อันนี้ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้ละเอียดกว่านี้นะคะ
สำหรับการนวดสมุนไพรสลายไขมันนะคะ มีข้อจำกัดตรงที่ว่าผู้ใดที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวร้ายแรงนะคะ ไม่แนะนำให้นวดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องมีการควบคุมอาหารออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือรายการเส้นทางสุขภาพประจำวันนี้ค่ะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่างๆโดยเฉพาะพริกเนี่ย ใครที่คิดว่าน้ำมันร้อนๆแล้วจะลงเร็วไม่ใช่